เป็นว่าช่วง 3 โมงถึง 6 โมงเย็น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้มีการถอดบทเรียนไหมคะว่า มันเกิดจากอะไรทำไมถึงเป็นช่วงเวลานี้เนี่ยค่ะ
อ๋อ ขับรถเร็วเมื่อกี้ที่ช่วงเวลาไม่ได้บอกว่าขับรถเร็วนะครับว่าเกิดในช่วงเวลานี้หมายถึงว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าถ้า
อ๋อ
ดูเนี่ยถ้าตัวเลขที่คุณนริยาว่าเนี่ยถ้าไปดูตอนปีใหม่นะครับในวันที่เที่ยงคืนของวันที่31หรือเช้าของที่1ตัวเลขก็จะปรากฏในลักษณะนั้นครับก็เป็นสอดคล้องกับพฤติกรรมนะครับในการเฉลิมฉลองนะครับวันหลัง
ค่ะ
วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตัวเลขช่วงนั้นจะเยอะนะครับในแต่ละวันที่เราดูตัวเลขเนี่ยนะ วันที่10 11เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถที่อยู่บนถนนสายหลักกับหมู่ภูมิลำเนานะฮะ ซึ่งช่วงเวลาที่เดินทางเนี่ยกลางวันนะฮะ ใช้ความเร็วนะครับเราจะไป ปรากฏเนี่ยช่วงปลายๆของวันเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ตัวเลขบอกประมาณบ่าย 3บ่าย 4นะครับเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันที่12 13 4 15เนี่ยคนจะอยู่ใน พื้นที่ในหมู่บ้านชุมชนนะครับเพราะฉะนั้น จำนวนการเกิดอุบัติเหตุจะไป มากที่เขตถนนในเขตขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับซึ่งตรงนั้นนะก็จะเป็นลักษณะที่ไม่ได้ เกี่ยวกับดื่มและขับนะครับค่อนข้าง จะมากหน่อยนะครับเพราะตัวเลขที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยถ้าดูในข้อมูลที่เราวิเคราะห์เนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับรูปแบบของพฤติกรรมนะครับในแต่ละช่วงของวันนะครับเพราะฉะนั้นวันตั้งแต่วันที่11เนี่ย12 13ถึง17เนี่ยรูปแบบ แล้วเวลาการเกิดอุบัติเหตุและก็สถานที่การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยจะไม่เหมือนกัน 100% นะครับแต่ที่ให้ข้อมูลเนี่ยเป็นตัวเลขโดยภาพรวมเฉลี่ย7วันครับ